ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผมหายหน้าหายตาไปหลายวันเลยทีเดียวนะ สำหรับ ผมนะก็ไม่ได้อัปเดตข่าวสารนะ เกี่ยวกับคนไทยให้ท่านผู้ชมเลยนะครับผมตอนนี้ก็กลับมาละ come back come back Crazy is back นั่นเองนะครับผม <laughs> โอเคครับผมก็มาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับ ล่าสุดเกี่ยวกับทีมชาติไทยของพวกเรานะครับผมเดี๋ยวก็จะมีการอุ่นเครื่อง ในวันเสาร์นี้นะครับผมวันเสาร์ที่ 14 อีกวัน 2 วันนี้นะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมว่าจะไปดูจะไปถ่ายบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมดูด้วยว่าเป็นอย่างไรนะครับผมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนั่นเองเวลา 16 นาฬิกาตรงนั่นเองนะครับมาดูความเคลื่อนไหวความพร้อมของแคมป์ทีมชาติไทยกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม ผมก็ไม่ได้ทราบเลยนะว่าประกาศรายชื่อมีใครอะไรยังไงกันบ้างนะครับทั้งฝั่งของออสตาไทยลีกเองหรือว่าทางฝั่งของทางด้านของทีมชาติไทยเราเองนะว่ามีใครอะไรยังไงกันบ้างนะครับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวกันหน่อยนะครับผมอันนี้ผมจัดเต็มมาเลยนะสำหรับความเคลื่อนไหวของแคมป์ช้างศึกที่จะเตรียมอุ่นเครื่องนะครับก่อนที่จะไม่มีแมตช์ที่จะอุ่นเครื่องหรือว่าเตรียมทีมแล้วนะครับผมเพราะว่าปีหน้าก็จะเริ่มทำการแข่งขันเลยนะครับผมจะเจอกับทีม ในฟุตบอลรายการเอเชียนะ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเหลืออีก3นัดเท่านั้นนะครับแต่ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ ก็ ยากลำบากพอสมควรนะนะครับนึกว่าง่ายเนาะอยู่ในกลุ่มอาเซียนเดียวกันก็ไม่ง่ายนะครับผมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของบอลซูซูกิครับเดี๋ยวปีหน้านะจะได้เห็นกันนะได้เห็นกันนะศักยภาพทีมชาติไทยเราเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ อ่ะข่าวแรกนะครับเป็นแข้งช้างศึกก็ตบเท้ารายงานตัวพร้อมเพรียงนะครับโรเลอร์สนะฟิลิปโรเลอร์เนี่ยก็ปลื้มนะครับผมที่ติดทีมชาติในรอบ2ปีนะครับผมความเคลื่อนไหวของแข้ง ของการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะครับอันนี้เขาตั้งชื่อไว้ด้วยนะ The Warriors are here นะครับก็ระหว่างทัพนักเตะช้างศึก ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติออสตานะครับไทยลีกออสตาทีมดารารวมดาราไทยลีกนั่นเองนะครับ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานหัวหมาก อยู่แถวๆนั้นผมอยู่โซนเนี่ยอยู่ใกล้ๆแถวนั้นผมแวะไปดูแน่นอนนะครับผมถ้าไม่ผิดไม่พลาดอะไรนะในวันที่14วันเสาร์ที่14ที่จะถึงเนี้ยวัน2วันเนี้ยนะครับผมพฤศจิกายนนะครับผมเวลา 16 นาฬิกาถ่ายทอดสดผ่านทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32เดี๋ยวผมจะได้ออกทีวีไหมเนี่ยผมจะได้ออกทีวีช่องทีวีไหมนะตื่นเต้นมากเด็กบ้านนอกก็อย่างนี้เลยถ้าได้ออกทีวีก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับผมล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับผมก็เมื่อวานที่ผ่านมานักฟุตบอลนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็เดินทางมารายงานตัวที่โรงแรมซัมมิตมินเวลกราฟเลสเดนนะครับเพื่อเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 พฤศจิกายนและเตรียมลง ทำการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะครับ The Warriors are here นะครับพบกับทีมไทยลีกออลสตาร์นะครับสำหรับนักเตะทั้ง 24 คนที่ถูกเรียกนะครับเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมครั้งนี้ครับได้ผ่านการตรวจเชื้อไวรัสโควิด -19 ไปที่เรียบร้อยแล้วซึ่งผ่านการตรวจ ผลการตรวจนะครับออกมาเป็นลบนะครับผมก็ไม่มีใครติด โควิด -19 เนาะก็ปลอดภัยครับประเทศไทยนะครับขณะที่นักเตะ ตัวหลักไม่ว่าจะเป็นสารัชอยู่เย็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับมานูเอลทอมเบียและทริสตองโดนะก็ต่างตบเท้าเข้ารายงานตัวนะครับอย่างพร้อมเพรียงกัน นะครับอันนี้เป็นแนวรับหมดเลยนี่ว่าโอ้โหทั้งกลางตัวรับนะครับผมทั้ง เซนเตอร์นะครับผมโอ้โหนะครับ full team นะครับผม ส่วนฉัตรชัยบุตรพรหมนะผู้รักษาประตู BG ปทุมยูไนเต็ดก็มีอาการบาดเจ็บได้ถอนตัวออกไปทำให้อากิระ นิชิโนะเรียกนะครับขวัญชัยสุขล้อมนะครับมือกาวจากพีทีประจวบ FC เข้ามาแทนนะครับด้านฟิลิปโรลเลอร์แบ็คขวาจากทีมราชันมังกรราชบุรีมิตรผล FC ก็ติดทีมชาติในรอบ2 ปีเปิดเผยว่ารู้สึกดีใจที่ได้กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งนะครับซึ่งการเล่นให้กับทีมชาติไทยเป็นความภาคภูมิใจของตัว เองเสมอนะครับผมทางด้านโรลเลอร์ก็ได้กล่าวให้สัมภาษณ์บอกว่าผมพยายามทำงานหนักให้กับสโมสรมุ่งมั่นตั้งใจโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดและนี่เป็นรางวัลสำหรับความพยายามของผมผมจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดให้กับทีมชาติไทยแม้เกมนี้ จะเป็นฟุตบอลนัดพิเศษแต่เป้าหมายของผม ไม่ว่าจะเจอใครครับผมอยากพาทีมชาติไทยคว้าชัยให้ได้ชัยชนะนะครับผม ด้านนี้ผมก็มองว่าทบทวนเรื่องแท็กติกนู่นนี่นั่นนะก็เล่นให้เต็มที่เล่นให้เต็มที่ในส่วนของ ทำความเข้าใจให้เต็มที่กับของแท็กติกของอากิระ นิชิโนะเนาะเพราะว่าพอแข่งขันจริงอ่ะคือถ้าเรายิ่งซ้อม อะไรนะซ้อมหนัก ซ้อมหนัก ซ้อมเกินซ้อมกำลังอ่ะซ้อมเขาเรียกว่าซ้อมฝึกซ้อมหนัก เกินที่ได้เล่นจริงอ่ะแบบว่าถ้าคุณแบบว่าเหมือนที่อุ้มเทียทรเคยพูดไว้บอกว่าถ้าซ้อมหล่อๆแหละๆถ้าซ้อมหล่อๆแหละๆพอไปแข่งจริงมันก็หล่อๆแหละๆใช่ไหมแต่ถ้าคุณซ้อมเต็มที่อ่ะในสนามซ้อมคุณซ้อมเต็มที่อ่ะคุณเวลาคุณได้ลงสนามจริงอ่ะโอ้โห ความเต็มที่มันจะมีไงใช่ไหมนะครับ การซ้อมคือการเตรียมความพร้อมสำหรับร่างกายและจิตใจแล้วก็ความคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องระบบการเล่นอะไรแล้วมันจะดึงศักยภาพของตัวเอง มาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอเคครับข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับผมอันนี้ก็เป็น อันนี้ผมจัดรวบรวมในส่วนของความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยหมดเลยนะนะครับผมอ่ะในเรื่องนี้นะครับผมก็เป็น ของทิติพันธ์นะครับก็เป็นหนึ่งในที่เข้าไปรายงานตัวไปที่เรียบร้อยแล้วก็ยืนยันสภาพร่างกายพร้อมนะครับแม้ต้องลุ้นแชมป์และติดทีมชาตินะครับผมอ่ะ ก็ถือว่าเป็นเกียรติยศอย่างหนึ่งนะครับผมในระดับสโมสรอ่ะก็ต้องมองว่า ก็มีคนเชียร์คุณอะ ในแค่ โดยเฉพาะเป็นกลุ่มของสโมสรหรือว่าเป็นเมืองนั้นๆแต่ในนามของทีมชาติอะ อันนี้มันคือแฟนบอลของแฟนบอลไทยทั้งประเทศเลยนะ ใช่ไหมครับ แฟนบอลไทยทั้งประเทศเลยนะ นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวผมอ่านข่าวแวบนึง YouTube ล่มเหรอไม่น่าล่ะเมื่อเช้าผมเปิด YouTube ช่องตัวเองทำไมหมุนติ้วๆนึกว่าช่องผมโดนปิดไปแล้วเนี่ยผมอ่านข่าวแวบๆเนี่ยนะครับเห็นข่าวตรงหน้าหนังสือพิมพ์อันนี้พอดีนะ <laughs> นะครับผม โอเคนอกเรื่องนะเอาความเคลื่อนไหวต่อนะครับในส่วนของนิวที่พันธ์พ่วงจันทร์นะครับกองกลางทีมชาติไทยก็กล่าวว่านะหลังจากที่หายจากทีมชาติไทยไป1ปีนะครับก็พยายามเตรียมความพร้อมตัวเองมาตลอด รักษาฟอร์มให้กลับมาสู่ทีมชาตินะครับนัดนี้เจอกับออลสตาร์ไทยลีกนะครับมีนักเตะต่างชาติดีๆหลายคนครับเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้ดีนะครับดังนั้นเป็น บททดสอบแนวรับของเรานะครับคิดว่าจะได้ ประโยชน์จากเกมนัดนี้อย่างแน่นอน นะครับผมก็พูดถึงนะ ถ้าเดี๋ยวดูตัวนักเตะต่างชาติของไทยลีกอะผมว่านะเกรดนะสูงๆทั้งนั้นนะ เกรดสูงๆทั้งนั้นนะ มันก็ใช่ย่อยนะที่คัดมาเนี่ยคือสโมสรที่เขาคัดมาเนี่ยมีแต่ตัวท็อปๆทั้งนั้นนะ มันก็แข็งแกร่งแหละในตัวผู้เล่นนะในตัวผู้เล่นของนักเตะต่างชาตินะอ่ะนิวที่พันธ์พ่วงจันทร์ก็ได้กล่าวว่าจริงๆโค้ชอยากได้ผลการแข่งขันที่ดีนะผมก็อยากได้ประโยชน์จากเกมนี้ให้มากที่สุด เก็บเกี่ยวจาก ฝั่งตรงข้ามให้ได้มากที่สุดถ้าหากเราเล่นกันอย่างเต็มที่ก็เชื่อว่ามีโอกาสชนะแน่นอนและยิ่งเป็นการเล่นแบบมีแฟนบอลเข้ามาชมด้วยทำให้เรามีแรงมากขึ้นแน่นอนครับธิติพันธ์ก็ยัง พูดถึงสภาพร่างกาย <coughs> ที่ต้องนำ The Rabbit BG ปทุมยูไนเต็ดลุ้นแชมป์ไทยลีกและยังมีชื่อติด ทีมชาติอีกว่านะครับทางทีมนั้นนะครับมีโค้ชฟิตเนสที่ดีและเกมก็ไม่ได้ถี่ขนาดนั้นนะครับที่เหลือก็ดูแลตัวเองอาหารกินอาหารถูกหลักนะครับร่างกายเป็น ร่างกายให้สมบูรณ์นะครับอาหารถูกหลักเพื่อเสริมร่างกายให้สมบูรณ์พร้อมตลอดเวลา ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีวินัยในตัวเองนะ เพราะว่าอะไรท่านผู้ชมการเป็นนักเตะอาชีพอ่ะคุณต้องใช้ร่างกายในการที่จะ เลี้ยงชีพตัวเองด้วยเลี้ยงครอบครัวตัวเองด้วยแล้วก็หาเงินด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าเอ้ย กูดังแล้วนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแต่นักเตะหลายๆคนผมมองว่าทุกวันนี้มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับผมที่จะทำให้แบบว่าดูแลร่างกายของตัวเองเพื่อให้สามารถใช้ทำมาหาชีพ ให้กับตัวเองได้แล้วก็มีเป็นนักฟุตบอลนะโอ้โห ผมถามว่าการเป็นนักฟุตบอลอาชีพในไทยลีกณปัจจุบันเนี่ย ถามว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนกว่าจะเก็บเงินได้ล้านนึงกว่าจะเก็บเงินได้หลักแสนอย่างเงี้ย โอ้โหใช้เวลาเป็นแรมปีใช่ไหมครับแต่เป็นนักฟุตบอลอ่ะโอ้โหคุณแค่ดูแลวินัยมีวินัยในตัวเองอ่ะ คุณแค่รักษาฟอร์มของตัวเองให้ดีอ่ะนะอย่างธิติพันธ์อะไรอย่างเงี้ย มีวินัยอย่างเงี้ยเป็นแบบอย่างที่ดีนะก็จะสามารถเล่นยืนระยะได้เรื่อยๆนะครับมีเงินก็เก็บหอมรอมริบนะครับเพื่อบั้นปลายชีวิตอะไรเงี้ยก็ได้ไปใช้ชีวิตที่แบบว่า ปลดเกษียณได้เร็วกว่าพวกพนักงานออฟฟิศอะไรเงี้ยนะ <laughs> เจ้าผมก็เป็นพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งแหละนะที่แบบว่าทำงาน เช้าชามไม่ใช่เช้าชามเย็นชามดิบ้าอันนั้นมันราชการหรือเปล่าวะ <laughs> หมายถึงว่าทำงาน เข้างาน ตรงเวลาเข้างาน8 โมงออกงานกี่โมงวะ ออกงาน5 โมงอะไรอย่างเงี้ยทุกวันเนี้ยวนลูปเนี้ยทุกวันอ่ะท่านผู้ชมมันน่าเบื่อนะ น่าเบื่อแล้วก็เงินก็ไม่ได้ ปุ๊ดปราดพุ่งเหมือนนักฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความฝัน ของผมนะความฝันของผมสมัยที่ยังเป็นเด็กๆคือผมอยากเป็นนักฟุตบอลแต่มันเป็นไม่ได้คือฝีเท้ามันไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ มันก็ เขาเรียกว่าหลงเหลือความทรงจำหรือว่าหลงเหลือเขาเรียกว่า สิ่งที่เป็นแบบว่า หล่อเลี้ยงจิตใจของผมก็คือในเรื่องของการมาทำคอนเทนต์ฟุตบอลนี่แหละนะนะครับผมแบบว่ายังได้แบบว่ายังได้มีความเกี่ยวพันเกี่ยวกับฟุตบอลไทยเกี่ยวพันกับฟุตบอลเป้าหมายสูงสุดของผมคืออะไรรู้ไหม ผมเชื่อ ทุกคนต้องมีเป้าหมายผมก็เหมือนกันเป้าหมายในการทำคอนเทนต์หรือว่าทำอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะผมอยากให้ฟุตบอลไทยเจริญก้าวหน้าแล้วก็ สู้กับระดับท็อปเอเชียได้เป้าหมายผมคือ ให้อยู่ระดับท็อปของเอเชียและไปฟุตบอลโลกให้ได้ครับ ครั้งหนึ่งในก่อนผมตายหาไว้เนี่ยผมอยากดูฟุตบอลไทยไปบอลโลกสักครั้งหนึ่งนะเอาจริงนะ เนี่ยในฐานะแฟนบอลไทยคนหนึ่งนะผมไม่พูดเหมารวมว่าในฐานะประชาชนคนไทยอันนั้นมันจะเกินไปเอาเป็นว่าแฟนบอลไทยคนที่สนใจในเรื่องของฟุตบอลโดยเฉพาะแฟนบอลไทยอะไรเงี้ยผมจะย้ำเสมอว่าผมจะไม่เหมารวมนะว่าเอ้ย ถึงแม้ ฟุตบอลไทยเป็นทีมชาติไทยเป็นของคนไทยทั้งผมจะไม่พูดว่าเป็นของคนไทยทั้งประเทศนะผมจะพูดเสมอว่าเป็นของแฟนบอลไทยทั้งประเทศ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าคนอื่นเขาไม่สนใจก็มีนะ เขาไม่อินกับเราก็มีนะเขาไม่อินกับ เขาไปอินกับ BNK เขาไปอินกับ K-pop อะไรเงี้ยเขาไปอินกับ อย่างอื่นเขาไปอินที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเราแต่โดยแมสผมเชื่อแน่ว่าแฟนบอลไทยอ่ะเยอะอยู่แล้ว แฟนบอลไทยเยอะอยู่แล้วนะไม่จำเป็นต้องอันนี้หรอกมันจะเป็นตัวนี้อย่างเดียว อยากให้มันเป็นแบบว่าประเทศเรา กีฬาประจำชาติไม่ใช่เฉพาะมวยผมอยากให้มันเป็นกีฬาฟุตบอลด้วยนะแบบว่าเฮ้ย ประเทศ ต่างชาติหันมาประเทศไทยไม่ใช่มวยไทยเฮ้ยฟุตบอลมันก็เก่งนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากได้ signature อย่างนั้นเขาเรียกว่า signature เนาะ นั่นเองนะครับอ่ะสำหรับข่าวฐิติพันธ์เนาะอันนี้ก็นอกเรื่องไปนิดนึงนะครับผมท่านผู้ชมอ่ะอันนี้ก็เป็นในแคมป์ทีมชาติเหมือนกันณัฐวุฒิสุขจุ่มเดี๋ยวไปดูณัฐวุฒิสุขจุ่มเว้ยผมก็ คนนี้ผมก็น่าสนใจนะผมก็อยากติดตามฟอร์มเหมือนกันนั่นเองนะครับผมณัฐวุฒินะครับก็ขอโอกาสลงเล่นนัดดวลออสตาร์ครับลุ้นทำประตูรับขวัญลูกชาย มีลูกชายเหรอแสดงความยินดีด้วยละกันเนาะ ความเคลื่อนไหวนะครับผมก็เดี๋ยวช่อง32ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด 16 นาฬิกาวันเสาร์ที่14ราชมังคลากีฬาสถานนะไทยลีก ไม่ ออสตาร์ไทยลีกจะดวลเจอกับทีมชาติไทยนะครับส่วน เจ้าเบียว ชื่อเล่นชื่อเบียวใช่ไหมณัฐวุฒิสุขสุ่มนะกองหน้าทรูแบงคอกยูไนเต็ดก็ ที่มีชื่อติดนะครับ เป็นครั้งแรกนะก็กล่าวว่าดีใจที่มีชื่อครับรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เจอรุ่นพี่ทีมชาตินะครับจะพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากรุ่นพี่และโค้ชให้ได้มากที่สุดดูว่าโค้ชมอบหมายอะไรให้ทำให้เต็มที่เพื่อช่วยทีมให้ได้มากที่สุดเช่นกัน ผมรู้สึกดีใจนะว่านักเตะทีมชาติที่ติดไป เขาพยายามทำงานเต็มที่ให้กับทีมชาติไม่มีอิดออดไม่มีแบบว่าเฮ้ยติดทีมชาตินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย นัดอุ่นเครื่องเขาก็จะทำให้เต็มที่เนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเรื่องที่ดีที่แบบว่ามุ่งมั่นทำให้เต็มที่อะไรเงี้ย คนไทยไม่ใช่คนไทยหมายถึงว่าแฟนบอลไทยทั้งประเทศ พร้อมเชียร์พร้อมสนับสนุนคุณอยู่แล้วนะนะครับผมใช่ไหมฮะ คุณพ่อป้ายแดงนะครับก็เพิ่งได้ลูกชายนะครับกล่าวว่านะครับก่อนจะเข้าแคมป์ก็ได้เข้าไปอุ้มลูกชายนะครับมาครั้งหนึ่งนะครับผมแต่มาเมื่อมาอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อลงสนามแล้วจะพยายามลืมทุกอย่างนะครับส่วน นอกสนามนะก็จะโทรคุยนะครับตามปกตินะครับเพราะมีความคิดถึงอยู่แล้วนะครับจะพยายามทำเต็มที่เพื่อให้ลูกภูมิใจในตัวมากที่สุดนะครับถ้าได้รับโอกาสลงเล่นก็อยากทำประตูให้ได้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเป็นของขวัญให้ลูกชายด้วยนั่นเองนะครับผม นะครับผมอ่ะอันนี้ก็น่าติดตามนะเดี๋ยวไปดูตัวคือผมชอบดูแบบว่าข้างสนามนะว่าเฮ้ยนักเตะที่เราดูในจอทีวีเนี่ยเป็นยังไงวะเฮ้ยมันดูจริงๆมัน คือถ้าใครไม่เป็นแฟนบอลไทยก็จะไม่อินหรอก แต่อันนี้ผมอินนะผมไปดูแต่ว่ามันได้บรรยากาศนะไปดูข้างสนามมันได้บรรยากาศนะนะครับผม อ่ะข่าวสุดท้ายเป็นอาจารย์เซนเซนิชิโนะหรือว่าอาจารย์นิชิโนะเนาะ ก็ นิชิโนะก็ต้องลั่นนะครับผมลั่นต้องชนะออสตาเพื่อแฟนบอลในราชมังคลา เดี๋ยวแฟนบอลก็เข้าไปดูนะผมเชื่อแน่ว่าอาจจะหนาตานะเพราะเป็นวันหยุดด้วยนะครับอากาศดีๆอากาศเย็นๆนะครับผมอ่ะก็ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกนะครับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับล่าสุดนะครับวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับนักเตะทั้ง 24 รายนะครับก็เข้ารายงานตัวอากิระ นิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับผมก็ได้ ประชุมเนาะที่โรงแรมซับมิตมินวิวกลอฟเรสเดนซ์นะครับผมหลังจากที่ถูกคน ทุกๆคน หมายถึงทุกคนได้เข้ารับการตรวจโควิดเป็นที่เรียบร้อยก็ปลอดภัยดีนะครับผม แล้วก็ในช่วงเวลา 16 นาฬิกาหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นก็ได้นำลูกทีมลงฝึกซ้อมพร้อมกันเป็นครั้งแรกนะครับที่วินมิลฟุตบอลคลับนะครับนิชิโนะก็ได้กล่าวว่านะครับนักกีฬาทั้งหมดนั้นผ่านการแข่งขัน และเตะกันต่อเนื่องนะครับคิดว่า สภาพร่างกายไม่น่าเท่ากันนะครับคงจะ ดูและจูนให้พร้อมก่อนเกมวันเสาร์น่าเสียดายที่ครั้งนี้ไม่ใช่ทีมชาติ ไทยชุดที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับผมแต่มันไม่ได้มีทางเลือกมากนักอะไรเงี้ยที่ก็เข้าใจว่าไม่ใช่โปรแกรมสำคัญและพยายามเลือกคนที่ดีที่สุดเข้ามาแล้วนะครับจะใช้นักเตะที่ดีที่มีอยู่อย่างให้เต็มที่นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไม สโมสรอันนี้ผมก็เห็นได้ข่าวแวบๆว่าบางสโมสรไม่ยอมปล่อยอาจจะมีในเรื่องของ อะไรอ่ะ การที่จะฝึกซ้อมกับทีมอะไรอย่างนั้นเหรอแล้วก่อนนั้นแต่ทีมชาติมันก็สำคัญนะ เพราะว่ามันแค่นัด อุ่นเครื่องแค่ปีนี้นัดเนี้ยนัดเดียวแล้วมันจะไม่มีการรวมตัวกันอีกอ่ะอันนี้สำคัญนะแล้วมันจะปรับจูนกันได้เหรอ ใช่ไหม มันก็ต้องรวมทีมกันแบบว่า มันต้องปรับริทึมปรับ tempo ปรับจังหวะกันนะเนาะ มันกว่าจะได้รวมตัวกันในทีมชาติมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะฟีฟ่าเดย์มันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดอะ ถึงแม้ว่ามันไม่ได้ อุ่นเครื่องกับนานาชาติแล้วกันเนาะ แต่มันก็จะได้รู้จังหวะกันไงนั่นแหละ กุนซือชาวญี่ปุ่นก็ได้กล่าวต่ออีกว่านะครับบางคนนะครับเพิ่งมาติดทีมครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมจะพยายามดูว่าในการซ้อมเป็นอย่างไรการแข่งขันจะปรับมาเป็น45นาที2ครึ่ง นะครับผมและเปิดให้แฟนบอลเข้าชมด้วยจะพยายามจริงจังให้มากที่สุดไม่เปลี่ยนยกแผงเหมือนหนก่อน รวมถึงเกมนี้ได้กลับมาเล่นในราชมังคลากีฬาสถานเป็นครั้งแรกในรอบปีของทีมชาติชุดใหญ่จะพยายามเอาชนะให้ได้ ผู้สื่อข่าวก็สอบถามถึงความร่วมมือของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยลีกในการอำนวยความสะดวกให้กับทีมชาติไทยนั้นนิชิโนะก็ได้กล่าวว่าพอจะเข้าใจว่าผลกระทบ จากโควิด -19 ทำให้หลายๆคน หลายๆอย่างไม่ได้ดั่งใจแต่ก็ต้องพยายาม ไม่อยู่กับที่หาทางร่วมกันให้พัฒนาได้ยิ่งขึ้นอย่างที่ญี่ปุ่นเขามีทรัพยากรนักเตะเยอะจึงไม่ต้องพึ่ง ที่เล่น ในญี่ปุ่นทำให้เจลีกดำเนินการได้ตามปกติแต่ของไทยทำไม่ได้นะครับผมต้องขอบคุณสโมสรที่ให้ความร่วมมือจน จัดเกมนี้ขึ้นมาได้นะครับผม มันเป็นความร่วมมือกันนะเนาะเพราะว่า ถ้าอย่าง จะอย่างออลสตาร์เจลีกเงี้ยมันก็คงไม่ได้มั้งใช่ไหมเพราะว่าเขาก็มีโปรแกรมอันนี้เขาก็ให้ความร่วมมือกันอย่างดีทั้งสโมสรหลายๆสโมสรแล้วผมก็เข้าใจนะ มันก็เข้าใจหลายหลายส่วนนะหลายภาคส่วนเนาะนะแต่ก็ความร่วมมือกันสุดท้ายแล้วฟุตบอลไทยเราก็ต้องไปข้างหน้าใช่ไหมครับผมไปข้างหน้าด้วยกันเนาะมันก็มีเหตุผลของแต่ละสโมสรด้วยแหละเพราะว่าบางทีมเขาก็ต้องอยู่ในสถานการณ์คับขันด้วยอะไรเงี้ยก็เข้าใจนะเข้าใจนะครับผมของไทยทีมชาติไทยก็อยู่ในสถานการณ์คับขันเช่นกันนั่นเองนะครับโอเคครับก็มาอัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะสำหรับข่าวประเดิมหลังจากที่กลับ ห่างหายไปหลายวันเนาะโอ้โหหลายวันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมครับโอเคครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องรายเดือนคุณแอบเงาที่เสาไฟคุณคิวส์เปเปอร์มาเช่คุณ4315วรพงษ์นิยมญาติ